ตัวและ Honor X50 5G รุ่นกลาง ใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 1 ให้จอโค้ง 120Hz พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก 100 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัว HONOR X50 5G ที่มาพร้อมดีไซน์สุดพรีเมียม และสเปคแบบจัดเต็มตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2652 คูณ 1,200 พิกเซล มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 6 Gen 1 มีแรมให้เลือก8 GB 12 GB และ 16 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB 256 GB และ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Magic OS 7.1.1 ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด 108 ล้านพิกเซล และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 35 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน HONOR X50 5G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,399 หยวน หรือประมาณ 6,800 บาท รุ่นแรม8 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,700 บาท รุ่นแรม 12 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 8,700 บาท และรุ่นแรม 16 GB รอม 512 GB มีราคาอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 9,700 บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ